โอ๊ยทำไมประเทศลาวมันฮ้อนอย่างนี้เนี่ย อะไรพวกเธอมาทำอะไรอยู่ตรงนี้ เอ๊ะอย่ามาจับบายฉันอย่ามาบายฉัน ไม่ฉันไม่เอานะ มันเปื้อนมันเปื้อนมันสกปรก ทำไมสกปรกแบบนี้
จะลืมหมู่แล้วบ่
เธอไม่ใช่หมู่ฉัน ฉันไม่เธอไม่มีคนแบบนี้สุกเป็นหมู่โอ้ย
มาช่วยพ่อทำนาบ่
แม็ก ไม่ฉันไม่อยากฉันไม่รับฉันไม่รับ
จะแม่นซาดเด้เนาะเว้าแต่ภาษาไทยอู้เดียดเด้
โอ้เมียกูมาแล้วเนาะ
อี อี เกือบเป็นเนมเปื้อนหมดแล้วนี่
เอาเฮ้ย จะขึ้นมาก่อนไปครับ มาหน่อยไป
เอา เจ้ามาทำอะไรอยู่ที่นี่
เอาเบิ่งหน้าตัว
หน้าของเราเหรอเนี่ย
เออ
อีเปื้อนกับเปื้อนสกปรกกับสกปรกฉันอยู่ไม่ได้หรอกนะเจ้าอยู่ไม่ได้อีแบรนด์เนมจะเปื้อน ไม่ได้ไม่ได้ ไปเอาเบนซ์มาฮับฉันสิ
เอาเป็นบาดกูมีอยู่ที่จะตอก
เอาเบนซ์มาฮับฉันฉันไม่ได้ฉันไม่เอ้ยนี่อันนี้ก็เปื้อนเลย
โอ้ยตายแล้วเนี่ย
น้ำอะไรนี่สกปรกที่หายเลยอย่าไปอยู่ตรงนี้นะมันไม่เปื้อนแบบนี้เราไม่ได้หรอกเปื้อนกับเปื้อนสกปรกกับสกปรก
กูก็มีแต่รถนี่ มึงคือมาสร้าง
ก็อยู่มาได้อยู่มาได้แบบนี้นะเปื้อนอะไรกันไอ้อะไรนะอุ้ยขี้เดียดจังเลยเป็นน้ำอะไรสกปรกที่หายเลย
มึงคือย่างมาซ่าไอ้อีนี่พวก
ฉันไม่ไปฉันไม่ไปโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
มึงก็ใหญ่หน้าตรงนี้หรอวะกินข้าวอยู่นี่หรอวะแต่ใหญ่ไปไทยมา2-3 เดือน
ซอยน้องแน่
ว่าไทยแงบๆเลย
อ้วนซอยก่อนแน่
นั่นเห็นว่าสิเว้าบ่เว้าลาว
ซอยข่อยได้อะซอยข่อยได้อ้วน
เห็นบ่ป่านนี้นะ
โอ๊ย
โอ้ยสมหน้ามึงแน่
น้าเอาบ่ได้ไอ้
เออ
พ่อดำอีกบ่นี่นะ
ไปมึงลงไปรับมึงอัน
เอาโดยไอ้มาซอยน้องก่อนซอยน้องก่อนแม่เกือบน้องบ่เห็นแบบนี้บ่เห็นอะไร เป็นซิวมาจักปีเป็นฟางมาจักปีนี่เลยจัดให้เลยกันแดดสุดยอดแล้วก็เซรั่มสุดยอดหายขาดในซองเดียวผู้ใดสนใจอย่าลืมฝากไว้ใต้คลิปนี้เลยจัดโปรสำหรับคนที่เห็นคลิปนี้ให้ไป1แถม1สิวหายขาดถาวรถ้าบ่ขาดยินดีคืนเงิน